ผู้ใดขับรถก็ระวังโทรศัพท์ข่อยเฮียเด้อ
ถามเองตอบเอง
นั่นแหละเพิ่นไปไกลแล้ว ถามเองแล้วก็ตอบเองน่าแม่สวย เอาชุ่มๆแล้วได้แม่ มันนั่นบินเข้าซุ่มปะ
เขาซุ่มทุกอัน
อืมร่วมมันหน้าทั้งสีนะ พวก บ้านเฮามีน้ำพุไหมบ่ บ้า เอาได้น้ำพุไหมอีกอันนึงแล้วบ้านนี่คือดีแท้ นี่ไหม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสันเฮาก็ จังสี่ก็ได้ นี่เราก็ทำน้ำพุไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เราต้องทำน้ำพุกัน ไปแล้ว เอ้า คือบ่ไป ไปยังบ่หลาย โอเค ตอนนี้ช่วง เย็นเด้อ แล้วก็ดูแลรักษาต้นไม้กันหน่อย เพราะว่า หน้านี้มันน้ำมันจะแห้งไว ก็เลยต้องดูแลต้นไม้กัน นี่ตอนนี้ก็ไม่สวยก็ช่วย รด ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น สปริงเกอร์ เอาไว้รดเป็ด รดไอ้ต้นไม้ของเป็ดเรานี่เอง นี่เห็นป่ะเนี่ย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น <coughs> นี่เห็นไหม อ๋ออีหยังมัน <coughs> โอ้ย ว่ามันนั่งเงือก
นั่งหนักค่ะ
นั่งเงือก นี่ฝั่งนู้นมันสายยางเราไปไม่ถึงก็เลยต้องให้น้องผู้ ผู้หญิงบอบบางที่สุด เราเป็นผู้ชายตัวเล็กๆเราต้องยืนดู นี่ น้อง เคยรดต้นไม้แบบนี้น้องเรียนมา แม่นบ่ผู้
คะ
หนูเรียนมา
หนูเรียนมา
วิธีการรดต้นไม้แบบนี้
ไวกว่าด้วยค่ะ
อืมเร็วกว่าสายยางเด้ เพราะสายยางจะ
ถ้าหนูตักได้ปลาดุกลุงให้หนูเลยไหม
เออเอาเลิศ
เจ๊
คันได้เด้อ ถ้าบ่ได้เด้อ
ถ้าไม่ได้ก็ให้สุดก่อน
บ่ได้มันก็อยู่ในน้ำแหละเนาะ เอาบาทเนี่ยขึ้นยังไงบาทเนี่ย
มันแล้วบอกค่ะ เมตร
เขายางอ้อมนะคุณเต้อ เออ ตั้งตีเข้าสุ่มบาทเนี่ย โอ้ย หวดเองถามจะคว้างเองความ มือว่างกันว่างกันวางได้กะ
หมดแล้วบอกค่ะ
ฮะ
หมดแล้วบอกค่ะ
เมื่อแล้วบอกค่ะถามผู้ใด
หนูจะบอกว่าหมดแล้วค่ะแต่หนูเหมื่อยมันก็เลยบอกขึ้นมา
อืม ขี่รถอันสามล้อมาแล้วก็โทรศัพท์อยู่ข้างหลังใครขี่รถระวังโทรศัพท์หนูด้วยนะพนาวา เจ้าขวางเหนียวอยู่ข้างหลังเจ้าขวางนะ โอ้ย
ข้างหลัง
ไปไกลแล้วบาดเนี่ย นู่นส่วนด้านข้างหน้านู้นก็จะมีอีก มันเตือนไปบนทั้งคุณนะยืน ยืนรดน้ำถือยืนยืนรับ
ยืนเหลา ไปเลยกูว่าไปเม็ด
นี่ซึ่งตอนนี้เราก็ กำลังรดต้นไม้กันอยู่เด้อในช่วงเย็นๆก็ผ่อนคลายคลายเครียดสนุกสนาน ขำขันกัน เนี่ยเบาๆสบายๆ OK ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อไปแล้วบ๊ายบาย